เนี่ย
พี่พอดีมีคนกวนอ่า
รถทหารน่ะ
ทหารครับพี่อาละวาดคุกคามทุบรถผม
เขาทุบรถผมอ่ะ
ผมติดไฟแดงอยู่ตรงแยก
ทุบรถผมด้วยครับ
ป้ายทะเบียนบบแปดแปดสองสี่ร้อยเอ็ด
ที่ว่าการอำเภอเนี่ยครับ
เพราะว่าเขาก็เป็นแบบรั้วของชาติเขาพูดคำนึงว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยคิดในใจว่าอ่ะเป็นทหารจะทำแบบไหนก็ได้แล้วนะ
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นจากผมกลับจากวัดท่าสะแบงครับเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อ่าเมืองร้อยเอ็ดนะครับก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่บอกว่าผมแช่ขวาครับจริงๆอ่ะผมไม่ได้มีการแช่ขวานะครับผมมีการจะหลบซ้ายให้เขาอยู่แต่ด้วยความที่ข้างหน้ามันไม่ปลอดภัยครับคือมันมีรถนะครับพี่แล้วก็ด้านซ้ายมือมันก็มีรถนะครับซึ่งผมออกซ้ายให้ไม่ได้ครับเพราะจังหวะมันว่างแล้วผมออกซ้ายให้เขา คือระหว่างนั้นนะเขาก็มีการแบบว่าดีดไฟสูงมาตลอดเวลาครับผมผมเห็นแล้วสังเกตเห็นแล้วผมก็เตรียมเพื่อหลบให้พอสักพักพอผมหลบช่องซ้ายให้เขาอะครับเขาก็ไม่ไม่มีการแบบว่าแซงขึ้นไปด้านขวาหรือวิ่งช่องขวานะครับเขาก็ตามจี้ก้นผมมาตามปกติเลยครับ แล้วทีนี้พอผมไปด้านขวาเขาก็ออกมาด้านขวาเหมือนเจตนาแบบว่าตั้งใจแบบว่าจี้ผมมาตลอดเลยครับ จี้จี้มาเรื่อยๆตามภาพข่าวเลยครับพอทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุตรงที่ก่อนถึงสภ.สภ.ทวัชบุรีนะครับตรงนั้นเป็นสี่แยกหอดูดาวที่เขาเรียกกันนะครับก่อนที่จะถึงประมาณหนึ่งกิโลเขาได้มีการปาสิ่งของวัตถุของแข็งนะครับก็คล้ายๆหินนะครับแต่ผมเห็นเป็นหินครับแล้วทีนี้ก็เกิดว่ากระจกรถอ่ะมันร้าวแล้วมันก็แตกครับแล้วก็ พอขับขับไปสักระยะหนึ่งก็มีการลดกระจกลงก็มีการแบบว่าด่าทอผมมาตลอดทางอยู่แล้วครับแต่แต่ผมไม่ปรากฏได้ยินตามคลิปไอ้ข้างต้นนะครับมาได้ยินช่วงสุดท้ายที่ผมเอากระจกลดลงเขาก็บอกว่า อะไรประมาณว่าเหมือนสวนสัตว์มาครบหมดเลยครับ <laughs> แล้วก็ ทีนี้รถจอดติดไฟแดงนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ว่าเขาลงมาทุบรถตามภาพคลิปเลยครับผม ผู้บัญชาการทหารของเขาบอกผมนะครับที่มีการติดต่อมาหาผมบอกว่าเขาอ่ะรีบไปเล่นดนตรีใช่ไหมครับประมาณนั้นแต่ความเป็นจริงอ่ะถ้าเขารีบเขาก็ไม่ควรมาหาเรื่องหรือลงจากรถเขาก็ต้องรีบไปของเขาไม่ต้องมาตามจี้ผมเป็นระยะทางประมาณเกือบสามสิบกิโลครับไม่ควรมาจี้ผมก็ควรแบบว่าแซงซ้ายหรือแซงขวาไปก่อนก็ได้แต่มีการส่งข้อความมาเหมือนแบบว่าข่มขู่ผมด้วยบอกว่าจะฟ้องพรบผมผมเป็นคนเผยแพร่คลิปประมาณนี้ผมบอกว่าไม่ใช่ผมเป็นสื่อทุกช่องครับผมไม่ได้เป็นคนเผยแพร่ อ๋อในขณะที่เกิดเหตุเขาเขาพูดคำหนึ่งนะครับที่ผมแบบว่าไม่ค่อยโอเคเพราะว่าเขาก็เป็นแบบรั้วของชาติเขาพูดคำหนึ่งว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครอะไรประมาณนี้ครับพี่ผมก็เลยคิดในใจว่าอ่ะเป็นทหารจะทำแบบไหนก็ได้เหรอนั่นคือนุ่มนวลของเขาเหรอตามที่เขาแชทมาแต่มันไม่ตรงกันไงครับพอเขาลงมาเขาก็ทำร้ายรถทำลายของข้าวของเลยครับไม่ได้รู้สึกผิดครับผมแล้วก็ไม่ได้ขอโทษอะไรทั้งสิ้นครับ
อืม อืม อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ